สวัสดีครับ ช่อง bangpoo_Vintage วันนี้จะพาพี่ๆไปชมความสวยงาม วัตถุมงคล ย้อนยุค ครบรอบ หนึ่งร้อย ปี มรณกาล หลวงปู่ศุข เจสโร วัดปากคลองมะขามเฒ่า จะสวยงามเช่นไร เราตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับพี่ ไปเลย ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ทางช่อง ได้บูชาวัตถุมงคลย้อนยุคของหลวงปู่ศุขนะพี่นะ มาให้พี่ได้รับชมอีกหนึ่ง อี พี นะพี่นะ ลักษณะตลับกล่องก็จะเป็นเช่นนี้นะครับพี่นะ ก็จะพิมพ์เหรียญหลวงปู่ศุขย้อนยุค สองสี่หกหก ไว้ข้างบนเลยพี่เห็นไหมครับด้านล่างก็จะพิมพ์มอบให้เป็นที่ระลึกครบรอบการมรณกาลหนึ่งร้อยปี วัดปากคลองมะขามเฒ่า พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะพี่นะ ลักษณะตลับกล่องก็จะเป็นเช่นนี้นะครับผม ที่ผมบูชามานี่จะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะ เนื้อทองแดงห่วงเชื่อม เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมจะแกะให้พี่ดูสักตัดให้พี่ดูสักสักสององค์นะพี่นะ เผื่อแล้วก็ผมก็จะทำการเปิดแบ่งปันบูชาให้พี่ที่เลื่อมใสศรัทธาหรือศรัทธาในหลวงปู่ได้ไปบูชากันนะครับพี่นะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับผมนี่ก็พี่แกะออกมาแล้วนะครับผม ผมตัดซีลออกมาให้ดูแล้วครับผม ที่ผมบูชามานี่เป็นเป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะ เนื้อทองแดงห่วงเชื่อม บริเวณด้านข้างก็จะพิมพ์พระครูวิมลคุณากร วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่ หรือใกล้สวยงามนะครับ วัตถุมงคล ย้อนยุค ครบรอบหนึ่งร้อยปีมรณกาลหลวงปู่ศุข ที่ทางวัด ปากคลองมะขามเฒ่า ได้จัดสร้างขึ้นก็ได้นำเอาพิมพ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะพี่นะ มาจัดสร้าง เป็นเหรียญที่ระลึก ครบรอบ หนึ่งร้อยปีมรณกาลนะพี่นะ ดูความสวยงามของเหรียญใกล้ๆผมเห็นไหมครับ ดูลักษณะเหรียญครับพี่เห็นไหมครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็ ฝั่งนี้จะตอกโค้ด สัญลักษณ์วัดไว้ครับผมเห็นไหมครับ แล้วก็ ด้านนี้ ต่อโค้ดเห็นไหมพี่ เลขโค้ดไหมครับ เลขโค้ดจะต่อไว้บริเวณนี้ สวยงามมากครับผมเห็นไหมครับ เป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะเนื้อทองแดงห่วงเชื่อม เนื้อทองแดงจะสร้างทั้งหมดสองแสนเหรียญนะพี่นะ แต่ต้องบอกว่า ก็คงจะไม่พอกันหรอกครับผมเพราะว่าเป็น เป็นพิมพ์ย้อนยุคที่สวยงามมากพี่เห็นไหมครับ ออกแนว ทรงโบราณโบราณ เห็นไหมครับพี่ดู องค์หน้าหลวงปู่ใกล้ๆ ไหมครับ เป็นเนื้อที่ผมบูชามานี้เป็นเป็นเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมนะพี่นะ วัตถุมงคลย้อนยุค ครบรอบหนึ่งร้อยปีมรณกาลหลวงปู่ศุขเจสโร วัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะจังหวัดชัยนาทครับผม สวยงามมากครับผม ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเช่นนี้นะพี่นะเห็นไหมครับ สวยงามมากครับผมเห็นไหมครับ ลักษณะเหรียญ เป็นเนื้อทองแดงห่วงเชื่อม ทางวัดปากคลองมะขามเฒ่าจัดสร้างขึ้น ให้เป็นที่ระลึก ครบรอบหนึ่งร้อยปี มรณกาลหลวงปู่ศุข เจสโลนะพี่นะ ก็นำเอาพิมพ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก มาจัดสร้าง ย้อนยุคนะครับพี่นะเห็นไหมครับพี่สวยงามนะครับ ด้านข้าง ก็จะพิมพ์พระครูวิมลคุณากร วัดปากคลองมะขามเฒ่า ด้านล่างก็จะเป็นพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะพี่นะ ครบรอบหนึ่งร้อยปี มรณกาล หลวงปู่ศุขเจสโร เหรียญรุ่นนี้พุทธาภิเษกในวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะพี่นะ พุทธาภิเษกห้าวาระนะพี่นะ พระเกจิร่วมปลุกเสกทั้งหมด ห้าสิบสอง รูปนะพี่นะ ล้วนแต่เป็นพระเกจิที่โด่งดัง ทั้งสิ้นทั้ง ห้าสิบสอง รูปนะครับผม ปลุกเสกพิธีใหญ่พิธีดีนะพี่นะเหรียญรุ่นนี้ เก็บได้เก็บนะพี่นะ วาระที่หนึ่ง ปลุกเสกในวันที่ ยี่สิบเก้านะพี่นะ วาระที่สอง ปลุกเสกในวันที่ สามสิบ วาระที่ สาม สี่ ห้า ปลุกเสกในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมา ปลุกเสกไปจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ สามสิบเอ็ด นะพี่นะ ดูลักษณะเหรียญครับผม ออกแนวคลาสสิก แนวคลาสสิกโบราณโบราณพี่ สวยงามมาก เดี๋ยวขออนุญาตตีกล้องให้พี่ดูครับผม เห็นไหมครับพี่ นี่เป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะ ดูความสวยงามของเหรียญครับผม ดูความคมชัด สวยงามมากครับผม เห็นไหมครับ ดูหน้าองค์หลวงปู่ ดูความคมชัดของเหรียญครับผม สวยงามมาก ด้านหลังบริเวณเลขโค้ดค่อยสอกไว้บริเวณนี้นะครับพี่นะ เห็นครับพี่สวยงามไหมครับ อันนี้ก็ตอกเลข ต่อโค้ดสัญลักษณ์ของวัดไว้ครับผม เห็นไหมครับ นี่ นี่ต่อโค้ดสัญลักษณ์ของวัดไว้ สวยงามมากครับผม ด้านหลังก็จะลงอักขระยันต์ไว้ครับผม เห็นไหมครับ ดูความคมชัดของเหรียญ สวยงามมากครับผม เห็นไหมครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าจัดสร้าง วัตถุมงคลย้อนยุคขึ้นในครั้งนี้ เพื่อมอบให้เป็นที่ระลึก ครบรอบ หนึ่งร้อยปีมรณกาลหลวงปู่ศุขเจสโร วัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะ จังหวัดชัยนาท ที่ผมบูชามาทั้งหมด ก็มีมาแบ่งปันให้พี่ได้ บูชากันนิดหน่อยนะพี่นะ ถ้าหากพี่ๆท่านไหน สนใจอยากจะบูชา ก็ลองติดต่อเข้ามาตามช่องทาง ที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปนะพี่นะ สำหรับวัตถุมงคลที่อยู่กับผม รับประกันแท้ทุกองค์นะพี่นะ ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาเป็นอย่างดี เหรียญรุ่นนี้ พุทธาภิเษกในวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ที่ผ่านมานะพี่นะ ปลุกเสกทั้งหมด ห้า วาระด้วยกันนะพี่นะ พระเถราจารย์ พระเกจิ ร่วมปลุกเสกทั้งหมด ห้าสิบสอง รูปนะพี่นะ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ เหรียญย้อนยุค หนึ่งร้อย ปี หลวงปู่ศุขเจสโร วัดปากคลองมะขามเฒ่า พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะบูชา ก็ลองติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้นะพี่นะ ผมขออนุญาตสุ่มให้พี่ดูแค่สองเหรียญนะครับพี่ เพื่อไม่เป็นการให้คลิปยาวเกินไป ผมก็ขออนุญาตสุ่ม แค่ สองเหรียญครับผม พี่ๆท่านไหนที่เห็นคลิปแล้วสนใจอยากจะบูชา ก็ลอง ติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปนะพี่นะ วัตถุมงคลที่อยู่กับผมทุกองค์ รับประกันแท้ ทุกองค์ออกจากวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะ ถ้าพี่บูชาไปแล้ว ตรวจพบว่าเก๊ทางช่องก็ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะพี่นะ โอเคเนาะพี่เนาะ ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ ฝากพี่ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม มาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ